ทุกคนเคยดูคลิปที่เรารีวิวโซฟาตัวนี้ไปแล้วใช่ปะที่เราบอกว่าเอ้ยโซฟาตัวนี้เป็นโซฟาสุดที่รักเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ซื้อมาสีน้ำตาลนั่นนู่นนี่เพราะว่าเข้ากับผนังเลยบ้านเราอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนเคยดูคลิปนั้นแล้วใช่ปะแล้วตอนนี้ทุกคน น้องเราได้น้องตัวนี้มาใหม่ ทุกคนดูน้องคือเก้าอี้ น้องคือเก้าอี้กินข้าวแล้วก็ยังไงดีเขาจะเรียกว่าอะไรเดียคือน้องเป็นเก้าอี้กินข้าวนะทุกคนแต่ว่า เราไม่ได้ซื้อมานั่งกินข้าวเราซื้อมานั่งเฉยๆเนี่ยเพราะว่าแบบทุกคนดูสีน้อง กับโซฟาเราก็คือแบบ แกเขาเกิดมาคู่กันอะเขาเกิดมาคู่กันจริงๆเราก็เลยไปตามมาทุกคนดูแล้วอะเราอะชอบความที่แบบ เนี่ยเขามีแบบคลื่นๆเนี่ยคลื่นๆสวยแล้วก็ใดๆเลยนุ่ม เนี่ยเห็นปะ เขาจะมีความแบบว่า นุ่มอ่ะทุกคน เวลานั่งก็คือนุ่มนะ เราอ่ะซื้อมาหลายตัว เราเอาไว้แบบประจำที่แต่ละจุดอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าใครแบบซื้อแบบไปเป็นเก้าอี้ทานข้าวก็คือโอเคมากเพราะว่าเขาเป็นเก้าอี้ทานข้าวอยู่แล้วไงทุกคนแต่เราแค่แบบว่าเอ้ย ฉันซื้อมา เพราะว่าเอามานั่งเฉยๆเอามาแบบประดับบ้านนะทุกคนนั่งตรงนั้นทีตรงนี้ทีคือเราอะนั่งทำงานเราก็ใช้ตัวเก้าอี้ตัวนี้นะแล้วก็ตรงเนี้ยเอาไว้อีกที่หนึ่งตรงที่แบบว่าให้แขกนั่งอะไรอย่างเงี้ยเอาวางไว้ตามจุดอะแล้วมันสวย ด้วยความที่แบบสีน้องเข้ากับโซฟา ดูดิ เห็นปะ เนี่ยโซฟาเราอะ สีน้ำตาลแล้วน้องก็คือมาก็คือแบบเธอเกิดมาเพื่อฉัน ตามมาอย่างด่วนเลยค่ะทุกคนอุ้ยสวยอะชอบก็ถ้าสมมติว่าใครอยากซื้อแล้วกันเนาะก็เดี๋ยวเราจะไปดูที่ร้านที่เราซื้อว่าแปะพิกัดได้ไหมถ้าแปะได้เดี๋ยวเราแปะให้นะ